สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียอาร์มสายสเต็ปคนดีคนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด สี่ คู่ คู่แรกจะเป็นเนชั่น เอฟ ซี พบกาน่าดีม เอฟ ซี คู่ที่สอง บี เค แฮกเคนพบปารีสแซงต์แชร์แมง คู่ที่สาม เดปอร์ติโวลาโยพบซีดีเฮอร์มานอสและคู่สุดท้ายซานลอเรนโซพบโกดอยครูซแต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวันหากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเราสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ อาร์ เอ็ม แปดแปด อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์ก็คือ เนชั่น เอฟ ซี พบกาน่าดีม เอฟ ซี ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้าน เนชั่น เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด อยู่อันดับที่สามของตาราง ส่วนทางด้านกาน่าดีม เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ เจ็ด อยู่อันดับที่สิบสี่ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งทั้งสองทีมเคยเจอกันเพียงแค่นัดเดียว และเป็นฝ่ายของกาน่าดีม เอฟ ซี ที่คว้าชัยชนะไปได้หนึ่งครั้ง โดยแบ่งเป็นสกอร์ต่ำหนึ่ง ต่อมาเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเนชั่น เอฟ ซี แข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดจะแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ต่ำ สอง ส่วนทางด้านกาน่าดีม เอฟ ซี แข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดจะแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้งสี่ ผลสกอร์ที่คาด เนชั่น เอฟ ซี เปิดบ้านชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ มาต่อกันเลยที่คู่ที่สอง ระหว่าง บี เค เฮเคน ดับเบิลยู พบปารีสแชงแมงหญิง ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมมันก่อน ด้าน บี เค เฮเคนแข่ง ยี่สิบหก นัด ชนะ สิบแปด เสมอ ห้า แพ้ สาม อยู่อันดับที่สองของตาราง ส่วนทางด้านปารีสหญิงแข่ง สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบสาม เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง อยู่อันดับที่สองของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของปารีสหญิงที่คว้าชัยชนะไปได้ถึงสองครั้งจากสองเกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์ต่ำทั้งสอง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจาก บี เค เฮเคนแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดย สี่ นัดหลังสุดจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำ หนึ่ง ส่วนทางด้านปารีสหญิงแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ หก เสมอ สี่ โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้งสี่ ผลสกอร์ที่คาด ปารีสบุกชนะ สอง ประตูต่อศูนย์ มาต่อกันเลยที่คู่ที่สาม ระหว่างเดโปติโวลาโยพบซีดีเฮอร์มานอส ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมมันก่อน ด้านเดโปติโวแข่ง เจ็ด นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า อยู่อันดับที่สิบสอง ของตาราง ส่วนทางด้านซีดีเฮอร์มานอสแข่ง เจ็ด นัด ชนะ สาม แพ้ สี่ อยู่อันดับที่สิบเอ็ด ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง โดยจะเป็นฝ่ายของเดโปติโวลาโยที่คว้าชนะไปได้ถึงหนึ่งครั้งจากสองเกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำ หนึ่ง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเดโปติโวลาโยแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ห้า โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำ หนึ่ง ส่วนทางด้านซีดีเฮอร์มานอสแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำ หนึ่ง เช่นกัน ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากเดปอร์ติโวลาโยแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสองครั้งแพ้สี่ โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสี่ต่ำสอง ส่วนทางด้านซีดีเฮมานอสแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสองครั้งเสมอหนึ่งแพ้สาม โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสามต่ำสาม ผลสกอร์ที่คาดเดปอร์ติโวลาโยเปิดบ้านชนะสองประตูต่อศูนย์ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายระหว่างซานโลเรนโซพบโกดอยครูซก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมมันก่อน ด้านซานโลเรนโซแข่งสิบนัดหลังสุด ชนะสองเสมอหกแพ้สองอยู่อันดับที่สิบแปดของตาราง ส่วนทางด้านโกดอยครูซแข่งสิบนัดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งอยู่หัวตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันบ้าง โดยจะเป็นฝ่ายของซานโลเรนโซที่คว้าชัยชนะไปได้ถึงสองครั้งจากสี่เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์ต่ำทั้งสี่ ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมันบ้าง เริ่มจากซานโลเรนโซแข่งสิบนัดหลังสุดชนะสามเสมอหกแพ้หนึ่ง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำสาม ส่วนทางด้าน โกดอยครูซแข่งสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอสามแพ้สอง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งเสมอหนึ่งต่ำสอง ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากซานโลเรนโซแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสามครั้งเสมอสาม โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสองเสมอหนึ่งต่ำสาม ส่วนทางด้านโกดอยครูซแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสามครั้งแพ้สาม โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งเสมอสามต่ำสอง ผลสกอร์ที่คาดซานโลเรนโซเปิดบ้านชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียตามมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจแอดไลน์เฮียมาได้ ทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย